อัลเลนพลิกสถานการณ์จากที่ตามหลัง 3-0 เฟรม กลับมาเอาชนะติงจุยฮุยจากจีน 4-3 เฟรม อ้วนปืนสั้นกลับมาได้ด้วยการเบรก 52 และ 52 แต้ม ก่อนจะกลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขายอมรับว่าไม่ได้มองข้ามอะไรง่ายๆ ในการพยายามกลับเข้าสู่วงจรผู้ชนะ หลังจากที่ไม่ได้ตำแหน่งจัดอันดับมานานกว่า 1 ปี อัลเลนกล่าวว่า ผมเคยชนะมาหลายปีแล้ว อยากชนะตลอดเวลา แต่บางครั้งเกมนี้ก็กัดกินใจเราบ่อยๆ มันไม่ง่ายอย่างนั้น ผู้ชนะติดต่อกันอย่างรอนนี่ เฮนรี่ ทรัมป์ และเซลบีทำให้ดูง่ายเกินไป แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย คุณต้องสนุกกับทุกครั้งที่ได้รับชัยชนะ และไม่รู้สึกยากกับตัวเองมากเกินไป ผมเป็นคนชอบความสมบูรณ์แบบ และจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ผมจะไม่หยุดพยายามหาทางพัฒนาตัวเอง เอรอน ฮิล ยังคงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในสัปดาห์นี้ ด้วยการชนะ 4-1 เฟรมเหนือแจ็คลิสโซสกี้ ซึ่งเอาชนะแชมป์โลกอย่างเต้าซินถงเมื่อวานนี้ ฮิลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ซึ่งรวมถึงการชนะไคเรนนิวสัน ในรายการอู่ฮั่นโอเพนที่ผ่านมา เขาทำ maximum break ได้เป็นครั้งแรกในอาชีพของเขาก่อนหน้านี้ ในการแข่งขันที่เบรนท์วูด และผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้ทำให้เขาเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของรายการจัดอันดับ เป็นครั้งที่ 3 ในอาชีพ เขาจะเผชิญหน้ากับแจ็คโจนส์ อดีตผู้เข้าชิงชนะเลิศครูซิเบิลซึ่งเอาชนะริกกี้วอลเดน 4-3 เฟรม แจ็คสันเพจผ่านเข้ารอบสุดท้ายด้วยการเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 4-3 เฟรม และผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ตอนนี้เขาสามารถตั้งตารอที่จะพบกับมาร์คเซบี ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งเอาชนะหวูอี้เจ๋อ 4-2 เฟรม ลูก้าเบรเซล เอาชนะร็อบบี้วิลเลียมส์ 4-3 เฟรม ส่งผลให้นักสนุกเกอร์จากเบลเยียม ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับโจเย่หลงจากจีน ซึ่งเอาชนะเหยี่ยวถลาวมแบร์รี่ฮอว์กินส์ 4-2 เฟรม